สวัสดีครับคุณลุง ผมมาตามที่ผมจองห้องไว้นะครับ คุณลุงจำได้ไหม ผมชื่อเคนไงครับ อ๋อ ฉันจำได้สิ ห้องขึ้นไปดูสิ ห้องศูนย์หก ทำไมเขาต้องทำบันไดข้างนอกด้วยนะ เดินเมื่อยนะเนี่ย อืม นี่สินะบันได ว้าว อืม ห้องศูนย์หกอยู่ไหนนะ อืม ห้องศูนย์หกอยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไงห้องศูนย์หก เจอแล้ว เฮ้ย นี่สินะห้องฉัน เข้าไปดูเลยดีกว่า อืม โอ้โห ห้องฉันนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ ห้องกระจกด้วยเหรอเนี่ย เตียงติดกระจกเลย มีห้องครัวตู้เย็นด้วยอ่ะ โห ห้องเตียงนอน มีโต๊ะคอมอะไรด้วย ตู้เสื้อผ้า ถือว่าดีนะเนี่ย ดีมากเลย มีครบทุกอย่างเลย มีตู้เย็นก็พอละ ลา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  เล่นเกมดีกว่า เอ๊ะ อืม เอ๊ะ ใครมาเคาะประตูเนี่ย เคาะดังเลยอะ ไหนลองไปดูหน่อยสิ อืม อ๋อ พิซซ่ามาส่งเหรอเนี่ย ว้าว เอ้ย เราสั่งพิซซ่าไว้นี่ ว้าว ไปกินดีกว่า ลาลาลา เอาไว้ตั้งตรงนี้ละกัน ปึ๊บ โอ๊ย อ่ะ วางไม่ดิด เดี๋ยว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  ชึบ เอ้ย อุ้ย วางผิดด้านอีก โอ้ย อะไรของเราวะเนี่ย ชึบนี่ พิซซ่า หน้าอะไรไม่รู้ กินเลยดีกว่าเรา งำ อืม อืม รสชาติดีนะเนี่ย เฮ้ย ฉันง่วงแล้ว นอนดีกว่าปิดไฟก่อน นอนเลยละกันเนาะ โอ้ย โอ้ย เราตกเตียง เอ้ย เดี๋ยวนะ ใครเปิดไฟอะ ฉันจำได้ว่าฉันปิดแล้วนี่ โอ้ย อะไรเนี่ย ว่าแล้วทำไมนอนไม่หลับ กำลังกลนอยู่ดีๆ ปิดไฟก่อน นอนต่อดีกว่า โอ้ย ใครเปิดน้ำอะไรอีกวะเนี่ย ง่วงอ่ะ เฮ้ย แล้วพิซซ่านี่เราจำได้ว่าเราปิดตาดไว้แล้วอ่ะ เฮ้ย ใครเปิดน้ำวะ โอ้ย เราอยู่คนเดียว ทำไมมีแต่เรื่องแปลกๆวะ โอ้ อะไรอ่ะ ทำไมเป็นงี้นี่ นอนต่อดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ย โห ใจตกอยู่ที่ท่าตุ่มเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว หายไปแล้ว เฮ้ย นอนตอน นอนดีกว่า เสียงอะไรอ่ะ ใครทำอะไรเนี่ย เออ เปิดไฟก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อุ้ย ใครเปิดปิดประตูเล่นเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ มันอยู่นอกประตู อยู่นอกห้องอะ ลองเปิดดู หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปิดก่อน เฮ้ย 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 คืออะไรอ่ะ เฮ้ย หลอนนะ มัน มันอยู่หน้าประตูเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราตาฝาดวะ เดี๋ยวนะ ข้าง ข้างล่างก็ไม่มีแล้ว เมื่อกี้เราเห็นข้างล่างแล้วก็อยู่ดีๆมันอยู่หน้าห้องเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ลองเปิดดูอีกครั้ง ที่ อ้าว อ้าว ตาฝาดเหรอ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอ่ะ เพราะว่าเราโดนผีหลอกแน่เลยหอพักนี้มันต้องมีผีแน่เลยอะ รีบไปปิดไฟแล้วก็ออกจากที่นี่กันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้ว ยังไงฉันก็ไม่ได้นอนแน่ๆคืนนี้ รีบหนีดีกว่า โอ้ยไม่อยู่แล้วโว้ยกู โคตรหลอน รีบกลับบ้านดีกว่าลอยในรถฉันมาเนี่ย เอ้ยน่ากลัว ขับรถออกก่อน อุ๊ย ขับขับขับไป โอ๊ย อะไรเนี่ย ติดอะไรนักหนาวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ ไอตัวนั้นอีกแล้ว โอ้ย ไปแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันมาอยู่หน้าประตู เฮ้ย มันอยู่ เดี๋ยวนะ มันตามมาปะ หนีก่อน ไปแล้วเว้ย ไปไหนก็ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยขับขับชนชนชน ขับหนีรถก่อน โอ้โห มาทางตึกเลย หลังตึกเลยเหรอเนี่ยเรา ไปนี่ไง มีถนนอีกสายนึง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผี ผีหลอก นี่ นี่คืออะไรครับเนี่ย หอพักอะไรอ่ะ ทำไมผีตามด้วยอ่ะ